น้ำท่วมเกาหลีนะคะ ช่วงนี้บ่ควรสิมาเที่ยวนะคะ ฝนก็ตกพายุก็เข้านะคะ ลงทะเบียน KETA ก็ลงผ่านยากๆเนาะค่ะ ลงผ่านแล้วเข้ามาก็มาสิมาติดตม.อีกนะคะ ช่วงนี้บ่ควรเข้ามาเที่ยวนะคะ
เยจูออมม่า อิสานเกาหลี
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่องเยจูมาอีสานเกาหลี เย้ มื้อนี้นะคะก็มาพ้อกับออมาอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้ออมาก็มาถึงเกาหลีแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็มาเกิดเหตุการณ์นะคะ ฝนตกพายุเข้าเกาหลีนะคะ มื้อวานนี้นะคะ ฝนตกหนักนะคะ ฝนตกหนักแล้วบัดนี้น้ำท่วมนะคะ โดยเฉพาะนะคะ จังหวัดเคียงกีโดนะคะ โซนนะคะ กังนัมแล้วก็อินชอน บริเวณนี้เนาะค่ะ ฝนตกหนักนะคะ ฝนตกหนักจนว่าน้ำท่วม คือมันตกแฮงเนาะค่ะ แล้วบัดนี้มันตกบ่หยุด พอฝนตกหนักคักๆแล้วบัดนี้ก็เกิดการระบายน้ำบ่ทันเนาะค่ะ พอระบายน้ำบ่ทันก็เกิดน้ำท่วมนะคะ บัดทีนี้ค่ะ มื้อวานนี้นะคะ น้ำท่วมเกาหลีค่ะ ทางโซนทางกังนัมเนาะค่ะ ทางเมืองหลวงของเกาหลีนั่นล่ะค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวออมาสิเอารูปให้เบิ่งนะคะ แบบว่าท่วมบักอย่างคักเลยค่ะ ค่ะ ไปเบิ่งรูปนะ รถไฟฟ้านะคะ สถานีรถไฟใต้ดินของเกาหลีนะคะ บางสถานีนะคะก็ถูกน้ำท่วมไปนะคะ แล้วก็ได้รับผลกระทบหลายเด้อค่ะ พวกสวนพวกเฮ้าผักจั่งซี้นะคะ ปลูกผักปลูกอิหยังจั่งซี้นะคะ ทางแถวๆอินชอนเนาะค่ะ ออมาก็ได้ยินข่าวว่าน้ำท่วมเฮ้าผักเขาเจ้าเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเอารูปให้เบิ่งนะคะ นี่ค่ะ รูปนี้ล่ะค่ะ น้ำท่วมเฮ้าผัก ท่วมสวนผักเขาเจ้าเนาะค่ะ แล้วก็โรงงานเนาะค่ะ โรงงานที่อยู่ทางโซนทางกังนัมเนาะค่ะ ทางอินชอนเนาะค่ะ ก็ได้รับความเสียหายคือกันเนาะค่ะ เดี๋ยวมารูปให้เบิ่งนี่นะคะ อันนี้เป็นรูปหน้าโรงงานนะคะ อันนี้เป็นโรงงานเก่าของหลานของอาม่านะคะ นี่ค่ะ ข้างในเบิ่งค่ะ ข้างในห้องพักน้ำเข้าไปขี้ดินขี้หญ้า เขาบอกว่าไฟดับเบิดเลยนะคะ นี่ค่ะ ตามรูปนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ได้รับความเสียหายมากเลยค่ะ แต่ว่าประเทศเกาหลีนะคะ ประเทศเกาหลีน่ะ ถึงแม้ว่าน้ำจะท่วมปุ๊บ มันระบายออกบ่ทัน มันก็เลยเกิดการเป็นว่าน้ำท่วมเจิ่งนองแบบคือจั่งที่เห็นนะคะ แต่ว่าภายในคืนเดียวเด้อค่ะ ฝนตกมื้อวานนี้ มื้อนี้เขาดูดน้ำออก ระบายน้ำ เขาดูดน้ำออกแล้วก็ระบายน้ำออกเบิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวออมาสิเอารูปให้เบิ่งนะคะ รูปของมื้อนี้นะคะ ภาพของมื้อนี้นะคะ ที่เขาได้ระบายน้ำออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปเบิ่งรูปกันค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รถก็จอดถิ้มไว้ตั้งแต่มื้อวานพู้นล่ะค่ะ รถจอดถิ้มไว้ลองซองแลงแซงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รถจอดถิ้มไว้ลองซองแลงแซงจั่งซี้ล่ะค่ะเช้ามาน้ำแห้งก็จะเป็นสภาพอย่างที่เห็นนะคะ แต่ว่าก็อย่าชะล่าใจนะคะ ถึงน้ำสิแห้งแล้วนะคะ อันกะคือว่ากรมอุตุเขาได้ออกมานะคะ ว่าทั้งอาทิตย์นี้นะคะ พายุเข้านะคะ ฝนก็จะตกนะคะ ตลอดทั้งอาทิตย์นะบ้านออม่านะบ่ได้อยู่ในโซนนะคะ แต่ว่าก็ฝนตกนะคะมื้อวานนะฝนตกตกแล้วหยุดหยุดแล้วตกนะคะ ตกแบบเนี้ยทั้งมื้อเลยค่ะ แต่ว่าอากาศน่ะร้อนร้อนเลยค่ะ มื้อนี้คือกันค่ะ มื้อนี้ก็ตกมาแหน่เป็นประปรายนะคะ แต่ว่าก็อากาศข้างนอกน่ะครึ้มนะคะ แต่ว่าก็ลมมาเป็นบาดเป็นบาดอยู่นะคะ มื้อนี้น่ะอากาศเย็นกว่ามื้อวานอยู่นะคะ แต่ว่าก็ ฝนตกก็จริงแต่ว่าหม้องออม่าอยู่น่ะน้ำบ่ได้ท่วมเนาะค่ะ และอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะที่ออม่าสิฝากถึงนะคะสำหรับคนที่มา ก็คือว่าช่วงเนี้ยมันบ่แม่นหน้าท่องเที่ยวเนาะค่ะนะคะทั้งน้ำท่วมนะคะ คนที่สิเข้ามาเที่ยวนะคะ ติดตม.กันหลายเลยเนาะค่ะ เพราะว่าหยังว่าติ มันบ่แม่นอั่นมันบ่สภาพอากาศ ช่วงเนี้ยมันบ่แม่นหน้าที่สิเราสิมาเที่ยวแหมค่ะ มันบ่แม่นหน้าท่องเที่ยวของเกาหลีนะคะ เพราะฉะนั้นเนาะค่ะ คนที่สิมาแล้วมาโดดเฮ็ดงานเนาะค่ะ เช็คสภาพดินฟ้าอากาศเนาะค่ะ เช็ก ว่าเกาหลีอะช่วงนี้เป็นหน้าฝนหรือหน้าท่องเที่ยวหรือหน้าหยังให้เช็กนิดหนึ่งเนาะค่ะช่วงนี้อะบ่ควรสิมานะคะช่วงนี้น่ะเป็นหน้ามันก็บ่เชิงว่าหน้าฝนดอกค่ะ แต่ว่าพายุเข้าเนาะค่ะแล้วก็ฝนก็ตก ฝนก็ตกดู๋จั่งซี้เนาะค่ะ มันแล้วก็มันบ่แม่นหน้าท่องเที่ยวเนาะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คนที่ลงทะเบียนนะคะ ลงทะเบียน KETA นะคะ ช่วงนี้ลงยากแม่นบ่ค่ะ อันโอมาคิดว่าช่วงเนี้ย คนลงทะเบียนแล้วบ่ผ่านน่ะ ลงทะเบียนแล้วบ่ผ่านน่ะหลายมากเลยเด้อค่ะ ลงแล้วบ่ผ่านเป็นหยังว่าติ มันบ่แม่นหน้าที่สิมาเที่ยวแหมค่ะ เพราะฉะนั้นหยุดการลงก่อนก็ดีเนาะค่ะ ถ้าลงจักเดือน9เดือน10เดือน10ค่อยลงใหม่นะคะ ช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีน่ะค่ะ เป็นช่วงหน้าท่องเที่ยวของเกาหลีน่ะเนาะค่ะ ค่อยมาค่อยลงเนาะค่ะ เพราะว่าหยังว่าติ อันโอมาเห็นนะคะมาบินมาพร้อมกัน กับโอมานี่ล่ะค่ะ เขามาแล้วลงทะเบียนผ่านบินมา แต่เขาก็มาเพราะเขาเด้อค่ะบ่ได้มาพร้อมบ่ได้มานำกันกับโอมาคือมามื้อเดียวกันซื่อๆเนาะค่ะ มาแล้วบัดนี้ติดตม.ค่ะเทิงผัวเทิงเมียนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะมันบ่แม่นช่วงที่ว่าเราสิมาเที่ยวบ่แม่นหน้าท่องเที่ยวเนาะค่ะ หยุดไว้ซะก่อนพักไว้ซะก่อนอย่าเพิ่งมาเที่ยวเนาะค่ะอย่าเพิ่งเข้ามานะคะถ้าจักเดือน10เนาะค่ะเดือนนี้เดือน8เดือน9เดือน10ถ้าอีกจัก2เดือนเนาะค่ะค่อยมานะคะ ช่วงนี้ถึงแม้คุณสิลงทะเบียน KETA ผ่านลงผ่านยากแล้ว ว่ายากแล้วผ่านมาติดตม.อีกก็มีค่าส่ำเก่าเนาะค่ะ ถ่าก่อนนะคะ ถ่าอีกจัก 2 เดือน ให้ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ มาเที่ยวเบิ่งใบไม้เปลี่ยนสีเป็นเทศกาลท่องเที่ยวของเขา และอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ฝนตก ฝนตกจั่งใด ตม.ก็คิดว่ามันบ่แม่นหน้าที่สิให้คนมาเที่ยวแหมค่ะ ค่ะ หั้นละฝากไว้เนาะค่ะ ฝากไว้แหน่ ก่อนที่ออม่าสิไปนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องออม่านำนะคะ มีเฟซ มีทั้งเพจแล้วก็ช่องยูทูบนะคะ ไผยังบ่กดก็กด กด กดเป็นกำลังใจให้ออม่าเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะคะ มื้อนี้ออม่าก็จะขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย